ผมมีทริคสำหรับการเล่นแวนด้วยนะครับ ถ้าใครไม่รู้นะ แวนมันเก็บ stack ตี2ทีวืดหรือตีอะไรก็ได้ มันจะขึ้นเป็น stack นี้ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนอยากได้2 stack เลยตอนเข้าไปตีฝั่งตรงข้ามอ่ะ ดูนะ ฟึบฟึบผมตี2ทีใช่ปะ แล้วเห็นปะมันจะขึ้นเป็น2 skill เลยทุกคน แปลว่าถ้าเราเก็บ stack ค่อยๆเก็บ stack ไปอ่ะ แปลว่าทุกๆการตี2ทีแวนมันจะได้ stack ครบเลยนะเอาจริง มันเป็นตัวที่ kite ดีมากใน patch เนี้ยแวนอะ แล้วโตโร่เรากลับด้วยอะทุกคน แต่ด้วงมานะ โอ้โห ไปแล้ว แล้วป้อมล่ะ ไม่นะ สเต็ปฉันจะต้องดีขนาดไหน เคลียร์ไปเลยฮะ ใช้ทุก skill ไปเลยฮะช็อตนี้ 1 2 ปับปับ โตโร่ขัดหน่อย มีล้างบอ โอ้ขายยาวนะนี่ ขายยาวเลยนี่ ตันด้วย เรียบร้อย แวนโหดมากครับแผ่นนี้ แต่ต้องมีเพื่อนกันให้ดีๆหน่อย ผมต้อง warp ก่อน อันนี้เอา trick มาแชร์กันนะครับผม ดาซี่ป่าด้วย เซต item นี้ผมว่าเหมาะเลยนะ สำหรับแวนใน patch นี้ ก็แล้วแต่เกมด้วยนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน Morning Star ที่ออกมาใน patch นี้แวนมันเหมาะกับ Morning Star อยู่ตรงที่มันยิ่งตีมันยิ่งโหดนะครับ โหแล้วเพื่อนได้ด้วย ดูดไปแล้ว ulti ไปแล้ว ทันไหมเนี่ย ปับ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 โอ้โห flick ไป แผ่นนี้แวนต้อง ulti ก่อนนะทุกคน ถึงจะโหด โหด โหดจัดเลยโหดก่อนเข้า fight บังให้เพื่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คลิปเข้าแหละ หลอกว่าเราจะเข้าไป โอเค น่าจะถอยมาเอา dark กันนะ dark ไหม ปุ๊บ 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 เนี่ย เห็นป่ะทุกคน ถ้าการเก็บ stack เราเก็บ stack ลมก่อนอะ แล้วค่อยใช้ skill อะ stack มันจะเต็มเร็วมากเลย ทั้งที่เราไม่ต้องกด ulti นะ การที่เราใช้ skill ไปอะ มันจะทำให้ stack เราขึ้นง่ายขึ้นมาก และถ้าเราเก็บ stack ลมก่อนไปตี target อะ มันจะทำให้เราแบบ kite ได้ไวและแรงมากขึ้น โอ้ น่าจะต้องรีกลับบ้านอะ บอกเพื่อนว่า2 buff ไป อันนี้ เป็น rank con 20 ดาวนิดๆเองครับ โอ้เหมือนเพื่อนจะอยาก ได้บ้านก่อนเนาะ แต่ต้องระวังนะ เราว่าเอามังกรดีกว่านะ เก็บ stack ไว้จะได้ไม่ขาดตอน จริงๆไม่ต้องกด skill ได้นะครับเนี่ยตอนที่ตี object มันเปลือง mana มาก ตีไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ขึ้น stack ให้รัวๆ โคตรเฟี้ยว เรียกว่าเป็นตัวใครที่ โหดพอๆกับฮายาเลยครับ ถ้าเป็น True Damage นี่ก็ <laughs> บอกเลยว่า ล่อง Assassin ล่องเลยอะ ผมว่ามันจะโดนดึง โอ้ ผมจะตีดาซี่ ตายนะ เอ้ย มันดึงผมกลับให้ด้วย <laughs> ผมจะไปตีคีปเลย ปึ๊บ โอ้ไม่ได้ ต้องแบบว่าให้ stack แดงมันขึ้น ปึ๊บ โอ้ เราอยู่คนเดียวละ เดี๋ยวคลิปขวามันจะมาผมรอให้คลิปดันมาเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม ได้ stack ไวขึ้น จริงมันก็ไวอยู่แล้ว แต่มันจะทำให้เราไวขึ้นถ้าเราเก็บ stack ลมมาก่อนนะครับ โหด้วง นายหิวจะจัด เอลสุเดินผ่านหรือเปล่า โหดูดิทุกคน คือแม่งแรงมาก จริงๆ ขออภัยนะครับไม่สุภาพ แต่แบบโอ้โหแรงแรงจัด ดาซี่พันนิทันไหม โอ้โหทันด้วย เขาวางโซนของเมดไว้ เอ้ย มันทะลุมาโดนเราได้ไงวะ <laughs> มันทะลุมาโดนเราได้ไง ใจร้ายวะ เฮ้ยกระสุนบั๊กหรือเปล่าเนี่ย กระสุนบั๊กหรือเปล่า <laughs> มาได้ไง What is something like that? What is something like that? โอ้เพื่อนบวกกันแล้วช็อตนี้ ระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ชุบโอ้โหมาไม่ทันเพื่อน เปิด stack ไปเลยฮะ รีบเอาบ้าน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโยก <laughs> เกือบไม่ทัน ถอยไปเอา dark ไหม วัยรุ่น โอ้โห หายไปพริบตา ปับปับปับ เรากลับบ้านดีกว่า กลับไปรีเลือดครับช็อตนี้ ถ้ามีเสียงลมอาจจะขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห น่าจะเป็นเสียงเกมนะ ผมเปิดเสียงเกมดัง พูดที่ผมพูดมาได้ยินกันไหมเนี่ย น่าจะเสียงเกมดังจัด นี่เป็นทริคสำหรับแวนนะครับ เก็บลมไปก่อน แล้วก็ตี ตอนนี้ขึ้นอันนี้ เฮ้ย หู ถ้าได้ buff แดงนะ โหดจัดๆเลยอะ เรียกว่าฝั่งตรงข้ามนี่เดินไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียว เพื่อนเราเล่นฉลาดนะครับ เลือกที่จะเอา2 buff ดีมาก จริงๆผมอยากรอฟิกก่อนมากกว่านะ แต่การที่เรากดคนเดียวเนี่ยมัน <laughs> เพื่อนในทีมไม่รู้นะ มันมีอันนั้นด้วย แถบวางอยู่เห็นปะทุกคน มันเป็นลูกตา เนี่ยลูกตาเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นลูกตาเนี่ย แปลว่ามันต้องมีแท็บหรือมันใครกำลังเปิดแมปแน่นอน หรือเวลาคลิกสิกเขาใช้ skill นะทุกคนมันจะรู้นะ เอ้ว้าวแล้วนะ skill เรา ไม่ได้ว่ะโตโร่ผมแยกไปดัน creep ตลอดเลยอะ เหมือนมาเล่น off อยู่อะตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยทั้งที่เขาเล่นแทงนะ เล่นเป็น off เลยพี่ ระยะมันไม่ได้นะ จริง นี่ creep ตัวนั้นเดินไปแล้ว เสียเปรียบเรื่องระยะพอสมควร โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆ ถ้าไม่ได้เอาก๊อตอะ ขึ้นยากมากนะ เพราะฝั่งตรงข้ามนี่มีโป๊ก แล้วก็ตีเจ็บๆทั้งนั้นเลย ต้อง chain skill ดีๆนะครับ เล่นแวน มันวาง trap ป่ะ ไม่ได้วาง โหดแยกหมดเลยตอนนี้ โอ้ โอ้โห งามไส้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟิกดอก ฟิกดอกเฉย เท่เฉย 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 อุ๊ย อุ๊ย โดนกลับมาเหรอวะ ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ ไม่ไหววะ ระยะมันไม่ได้ทุกคน บ้านแตกแล้ว <laughs> ดวงตีบ้านเฉย โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ โอ้โห จบแบบงงๆครับทุกคน บ๊ายบาย